สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วันวาเลนไทน์ค่ะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์อุดรธานีนะคะ มีอายุ 99 ปี มื้อนี้วันวาเลนไทน์เป็นวันพิเศษ วันแห่งความรักค่ะ จากหางตรุษจีนมาฮอดวาเลนไทน์ มื้อนี้สาวน่ะจะพามาเลาะพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ แล้วก็มีเทศกาลบอลลูน บอลลูนโชว์นะคะ เป็นบอลลูนไฟ ไป พาเที่ยวพาชม เชิญค่ะ รอดนี้ก็ได้ สวัสดีครับ สวยไหมคะ ตอนนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่ ก็น่าจะถ่ายรูปออกมาสวยมากนะเนี่ย สนามหญ้านุ่ม มีดนตรีให้ชมด้วย วงนี้ยาว ได้ยังคะ นี่คือบอลลูนนะคะ บอลลูนยักษ์ ตอนนี้กำลังสูบลม มีบอลลูนลมกับบอลลูนไฟนะคะ สูบลมไปเรื่อยๆ อีกบ่โดน ประมาณ 10-20 นาทีค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะบินบอลลูนโชว์ สวยงาม ลูก สองลูก สามลูก นี่คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรนะคะ อายุ 99 ปีนี่ 2400 เอาไปทั้งหมดปะ ไปต้นไม้ ไปต้นไม้ ไฟต้นไม้
เดี๋ยวมาฟังของพี่นานะคะ กับเพลงรักสักเพลงนะคะ เพลงรักที่มีความหมายแบบโรแมนติกนะคะ หวานๆ นะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกได้ทุกมุมกันเลยนะคะ ทั้งบริเวณของพิพิธภัณฑ์เองนะคะ แล้วก็ที่มีบอลลูนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณทางเทศบาลนครอุดรธานีด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติพวกเรานะคะ มาร่วมโชว์ในวันนี้นะคะ รู้ไหมว่าโลกมันไว้สถาน ก็ฟังหัวใจไปแสนนานสงสารกันหน่อย หากคุณไม่จริงใจ เกรงใจกันบ้างกับคนช่างฝัน แต่ถ้าบังเอิญเราฝันตรงกันช่วยบอกคำนั้นอีกสักที
เอาไฟใส่ สวยมาก
เป็นคำที่บอกออกมาจากใจ หรือแค่มักง่ายเข้าไป วันวัน รู้ไหมว่าโลกมันไว้สถาน ทุกครั้งที่ฉันได้ฟัง อยากให้ฉันรู้ว่ามันคงไม่ยากหากจะบอกว่ารักสักร้อยพันครั้ง แต่ฉันคนนี้ครั้งเดียวที่ได้ฟัง ก็ฟังหัวใจไปแสนนานสงสารกันหน่อยหากคุณไม่จริงใจ
หัวใจหัวใจ
ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มด้วยนะคะ
รักนะคะ หัวใจ หัวใจเห็นหัวใจปะ เห็นหัวใจดูไหม
Eyes above you, you'd be like heaven to touch. Oh, eyes above you. Oh, don't believe that I stand. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. ไว้เกินสตรี คลาดแคล้วไม่แคล้วราคี ครวญใครให้ดี ก่อนยกให้ใคร
สวัสดีค่ะ ดอกฟ้าเพชรภูพานค่ะ เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟ 9D 9D 10D ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ